สวัสดีครับ เพื่อนๆ สายวิ่งมือใหม่นะครับ วันนี้พิทักษ์นาแซง ก็ทำคลิปต่างๆ นานานะครับ เกี่ยวกับช่างซ่อมบ้านนะครับ ร้องเพลง นะครับ แต่งเพลงนะครับ วันนี้เราจะเอารองเท้าคู่นี้นะครับ มาให้ดูนะครับ ASICS Novablast สี่ นะครับ ซึ่งเป็นตัว Novablast ล่าสุดนะครับ ก็คือตัวรอง จาก Superblast นะครับ ตอนนี้ก็มี Superblast สอง มาแล้ว จากที่เราดูรีวิวของพี่ๆเขานะครับ เพื่อนๆที่วิ่งแล้วก็ชอบในรองเท้านะครับ เราก็เลยตัดสินใจซื้อ Novablast มานะครับ เพราะ เพราะว่ามันตัวนี้มันเป็นโฟมเนาะผมเคยไปลองใส่ Superblast ของพี่ที่วิ่งด้วยกันนะครับ มันวิ่งดีมากนะครับ แล้วก็เบามากแล้วก็ support ดีมาก จากที่เราไม่เคยซื้อรองเท้าพวกนี้ เราก็เคยซื้อราคาทั่วไปนะครับ อ่าสองพันไม่เกินสามพันอย่างนี้นะครับ เป็นแบรนด์ทั่วๆไปนะไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้นะครับ ตัวนี้เป็น โฟมนะครับที่นุ่มแล้วก็ support ดีมากนะครับ ซึ่ง Superblast สี่เนี่ย จากที่ดูรีวิวนะครับ พอเราลองเราลองใส่รุ่นอื่นมาแล้วนะครับ เวลาวิ่งมันจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ แต่ตัวนี้จะมีความมั่นคงมากนะครับ วางลงไปมันจะเต็มเท้าดีมากนะครับ มันจะกว้างกว่า แล้วก็หนากว่า Novablast สามนะครับ แต่ก็จะพื้นโฟมพวกนี้ก็จะแอบลื่นนิดหนึ่งนะครับ เวลาไปเจอถนนที่มีน้ำนิดๆ สนามวิ่งในสวนอย่างเงี้ยที่ผมวิ่งประจำนะครับ ตัวนี้เป็น Daily Trainer นะครับ ก็คือ เราก็วิ่งซ้อมวิ่งอะไร ไม่เกิน เพจหกอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราเข้าใจว่าเราเราวิ่งไม่เกินแน่นอนนะครับ เราจะวิ่งอยู่ที่เพจเจ็ด เพจหกอย่างเงี้ยหกครึ่งอย่างนี้นะครับ อ่า ทำความเร็วไม่ได้ทำความเร็วมากเน้น support นะครับ เน้นออกกำลังกาย ซึ่งพอใส่ไปแล้ววันแรกนะครับ เอาไปวิ่งนะครับ ซึ่งมันดีมากนุ่มมากนะครับ นุ่มพอดีไม่ย้วยนะครับ แล้วก็มีความมั่นคง แล้วก็มีเด้งนิดๆนะครับ เป็นเหมือนจะ firm firm นะ เป็นแบบ firm หน่อยนะครับ ไม่ได้นุ่มมากนะครับ ซึ่งวิ่งสนุกนะครับ รุ่นนี้ อ่าไม่ได้นุ่มเหมือนพวกอ่า Nimbus นะครับ ที่เป็น ASICS ตัวนี้นะ ก็เห็นในสวนก็มีคนใส่ยี่ห้อนี้เยอะนะครับ มีหลาย ๆ รุ่นนะครับ มี Nimbus มี Kayano มีอะไรพวกนี้หมดเลย แต่ที่ผมชอบก็คือตัวนี้นะ มันเบามาก แล้วทีนี้ เชือกนี้ก็นุ่ม ผ้าเนี่ยผมคิดว่ามันจะนุ่มกว่านี้นะ มันแอบแข็งนิดๆนะครับ เพราะว่าเราเคยใส่อ่า Adidas มาก่อน วันนี้พูดตรงๆเลย ผมใส่ Adidas มา พื้นเนี่ยสู้ตัวนี้ไม่ได้ แต่ผ้าเนี่ยมันจะนุ่มกว่า ผ้ามันจะนุ่มเหมือนจะขาดเลยนะครับ เหมือนนุ่มๆเลยแบบแบบเป็นรอยนิ้วเราขึ้นมาเลยนะ แต่มันไม่ขาดนะ วิ่งมาสองปีนะครับ ก็ไม่ขาดนะ ทีนี้พอมาใส่ตัวนี้ หน้ามันแคบนิดนึงนะครับ ซึ่งเราเป็นคนเท้าบาน นี่ฟังไว้เลยนะครับ เราเป็นคนเท้าบานแล้วเราไม่รู้ เราใส่วิ่งตัวเก่ามันเป็นผ้านุ่ม แต่ตัวเนี้ย มันไม่ได้เป็นผ้านุ่มนี่พอมันเป็นผ้าแข็งแล้วหน้ามันแคบอะมันกลายเป็นว่ามันเจ็บเจ็บนิ้วนางกับหัวแม่เท้านะครับ เนี่ยคือปัญหาหลักๆเลยนะครับ วิ่งได้ไม่เกินห้ากิโลนะครับ เริ่มเจ็บแล้ว อ่าซึ่งเราวิ่งอยู่ มันก็ยังดีที่เราวิ่งแค่ห้ากิโล ถ้าเราวิ่งเยอะกว่านี้ก็คงแย่นะครับ หรือไม่เราก็ต้องแบบ เพิ่มไซส์นิดนึงเผื่อไซส์ไว้สักหนึ่งไซส์นะครับ อันนี้เราอาจจะใส่แบบพอดีเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็จะแก้ปัญหาด้วยการใส่แบบโฟมที่มันหนาคือใส่ถุงเท้าที่หนาๆดูก่อนนะครับ ลองใส่รองเท้าหนาๆดูก่อนให้มันขยายตรงหน้าเท้าออกมานิดนึง ซึ่งเราไม่ได้วิ่งเร็วแล้วเราก็ไม่ได้วิ่งยาวนะครับ มันก็เลยยังพอใส่ได้ จนถึงก็กะว่าจะใส่จนถึง หมดอายุมันดูแหละ อาจจะปีปีหนึ่งสองปีนะครับก็ต้องใส่เพราะว่าเราเสียดายตังค์นะเราซื้อมาแล้วแล้วเราก็ชอบพื้นโฟมพื้นอะไรมัน แต่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าจะซื้อนะครับให้ดูก่อนว่าเราเท้าบานหรือเปล่านะครับ ว่ามันใส่แล้วมันเจ็บจริงๆ ถ้าเราจะไปวิ่งแบบสิบกิโลอะถ้าเลยห้ากิโลไปอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำแล้วนะ แต่ว่าถ้า เท้าไม่บานแล้วไม่มีปัญหา แต่ถ้าเท้าบานก็อาจจะเผื่อไซส์นิดนึงนะครับ ถ้าเผื่อไซส์เราอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้นะ แต่อันนี้เราใส่แบบพอดีเราแบบชอบแบบกระชับนะครับ อ่าก็เลยมี เรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะมาเตือนเพื่อนๆนะครับ ก่อนจะซื้อให้ดูดีๆนะเผื่อไซส์นิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วนี่ชอบเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวพื้นมันเนี่ยชอบมากนะครับ ชอบมากนุ่มมาก แค่แอบลื่นนิดๆแค่นั้นเองนะครับ อ่าสำหรับสรุปเลยนะครับ วิ่งไม่เกินเพจหกนะครับ อันนี้กำลังดี อ่าเพจหกเพจเจ็ดเนี่ยกำลังดี ไม่เกิน ห้าถึงสิบ กิโลอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยสิบกิโลกำลังดีนะ เกินนี้ไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าใช้งานประมาณเนี้ยก็คือ เราเผื่อไว้แล้วห้าถึงสิบ กิโลก็กำลังดีนะครับ พื้นลื่นนิดนึงนะ ความนุ่ม พอดี firm นะนะครับ วิ่งดี นะครับสำหรับส่วนตัวที่เราใช้นะครับ ก็อ่าก็จะดูข้อเสียกันหน่อยก็คือเท้าบานนะครับ นั่นแหละ เผื่อไซส์นิดนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อ๋อลืมบอกราคา อันนี้ซื้อมา สามพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เป็นสีเริ่มต้นเนาะมันลดราคาอยู่เนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย